พลตรีหญิงจุฑาพัฒน์เปรมบัญญัติผู้ช่วยโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่ากองทัพบกขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของพลทหารพิทยุตท์โสดากำลังพลสังกัดกองพันทหารราบที่ 21 หน่วยเฉพาะกิจที่ 2 ซึ่งเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2568 เวลา 18:15 น.โดยพบร่างผู้เสียชีวิตภายในห้องสุขาบริเวณหน้าปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์พลทหารพิทยุตท์โสดาอายุ 20 ปีเป็นทหารกองประจำการรุ่นที่ 1/67 จากการสมัครใจเข้ารับราชการในโครงการพลทหารออนไลน์ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งพลปืนเล็กหมู่ปืนเล็กที่ 2 หมวดปืนเล็กที่ 1 สังกัดกองร้อยทหารราบที่ 211 กองพันทหารราบที่ 21 หน่วยเฉพาะกิจที่ 2 จากการตรวจสอบเบื้องต้นผู้เสียชีวิตไม่มีโรคประจำตัวไม่มีประวัติเสพยาเสพติดไม่มีภาวะความเครียดไม่พบบาดแผลไม่พบการทะเลาะวิวาทปัจจุบันอยู่ระหว่างการตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดโดยรอผลชันสูตรพลิกศพจากเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ กองทัพบกขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของพลทหารพิทยุตท์โสดาและขอเชิดชูในความเสียสละของผู้ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประเทศชาติในพื้นที่ชายแดนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ทั้งนี้กองทัพบกดำเนินการแจ้งให้ญาติทราบแล้วและจะให้การดูแลช่วยเหลือครอบครัวของกำลังพลอย่างครบถ้วนเต็มที่ตามสิทธิและระเบียบที่ราชการกำหนด ขณะที่เพจวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานีโพสต์ข้อความระบุว่าพลทหารพิทยุตท์คือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเหตุการณ์ปะทะคารมกับหญิงชาวกัมพูชาที่ปราสาทตาเมือนธมและเมื่อ 2-3 วันก่อนพลทหารพิทยุตท์บอกกับเพื่อนว่าไอเป็นเลือดแต่เพราะเป็นห่วงเพื่อนและต้องการอยู่ปฏิบัติหน้าที่รักษาปราสาทตาเมือนธมจึงยังไม่พักเพื่อไปรักษาตัว